โดยสิ้น ล้วนทรัพย์สิน แผ่นดินถิ่น ทั้งสังคมไทย เกื้อกูลกันไว้ ชีวีปัจจัย มรดก โลก
เอกสารให้นะครับ ก็คืออันดับแรกนะ เนื่องจากเส้นทางเส้นนี้มันก็มีความยาวพอสมควรอยู่นะบางทีบางครั้งนะครับ เราอาจจะ
ห้วยชมพูกรอบ ห้วยสวน
ได้เลย ให้เราทั้งชุดเลย จะได้ฉายให้นักเที่ยวที่ดูรายการดู นะฮะว่าเราได้มีที่อยู่ครับ นี่จากที่ไหนเนี่ย จากเมืองเนี่ย
นะลูกกอบ เอาฟังเสียงฉันเดินสิกอบกอบกอบเอาฟังเสียงฉันเดิน
มาช่วยกันสิจะได้ของดีเสียงดังเอ้ากอบกีบกอบ กอบกีบกอบเอากอบกีบกอบ
ครับน้องๆครับ หนาวไหมครับ มารวมกันเยอะๆนะครับ จะได้มีไออุ่นนะครับก็มีท่านแขกผู้มีเกียรติจากหลายองค์กรนะครับ ทั้ง โอ้โหฟังไม่ออกเลย <laughs> 4 จังหวัดรอบเขาใหญ่วันนี้นะครับ ตรงโน้นครับตัวเล็กๆที่
แคมป์ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำหมอสิงโตนะครับ วันนี้ผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และก็เป็นผู้ที่มารับดูแลอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งพวกท่านทุกคนวันนี้นะได้เป็นเจ้าของและจะมีโอกาสมาชื่นชมก็ยินดีต้อนรับนะครับ ในโอกาสนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทางหัวหน้าอุทยาน
เกียรติที่เคารพทุกท่าน ตลอดจนคณะครูนักเรียนทุกๆท่าน กระผมผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 และคณะเจ้าหน้าที่กรมอุทยานเสียสละเวลา มาเป็นประธานในนครนายก โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ได้ธรรมชาติ โดยจัดให้มีโครงการกีฬา ดินแดนมรดกโลก ซึ่ง ได้สัมผัสกับเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่อยู่ใน 57 โดยจัดกิจกรรมติดต่อกันเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์รวม 50 วัน โดยมีวัตถุประสงค์ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และความหลากหลายทางชีวภาพ 4. เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับความรู้ไปพร้อมๆกับการได้พักผ่อน ชื่นชมตลอดโครงการ ประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในวันนี้ให้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้
เป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาร่วมพิธีเปิดมหกรรม เดินป่าท่องไพร ซึ่งทางจังหวัดนครนายกร่วมกับ สำนักงานอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และสำนักงาน บริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 ของปราจีนบุรีแต่วันนี้เป็นต้นไป นะครับ ก็ขอเชิญชวน ทั้งเยาวชนท่านผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะครับ สามารถเดินป่าท่องไพรได้ ในการเดินป่าท่องไพรนั้น ก็ สูดอากาศอันบริสุทธิ์ได้มาออกกำลังกายได้มาพักผ่อน ได้มาสิ่งต่างๆจากนะครับ ก็ช่วยกันนะครับ เช่นถุงพลาสติกก็เก็บกลับบ้านนะ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ ดูแลอำนวยความสะดวกให้นะครับ ท่านไม่ต้องกลัวขอบคุณครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกครับประธานนึกไม่ถึงว่านครนายก มีพื้นที่ในป่าล้ำเข้ามาถึงบริเวณที่เรายืนนั้นจะเห็นว่าความยิ่งใหญ่ของผืนป่าแห่งนี้นะครับ ต่อที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีอีกแล้วนะครับ ปากช่องนะครับ ก่อนที่จะถึงอำเภอปากช่องเขาเรียกว่าแยกหมูสีนะฮะหรือแยกกุดของเรา ว่า เราอยากจะช่วยอะไรในดินแดนมรดกโลกแห่งนี้บ้างนะครับโตขึ้นเราจะทำยังไงกับผืนป่าเขาใหญ่แห่งนี้ไม้พยุงนะฮะซึ่งก็เป็นไม้มีค่าทางเศรษฐกิจที่กำลังเป็นที่ต้องการมากในตอนนี้นะครับดังนั้นที่ส่วนหนึ่งที่ตัดไปเราก็ สำหรับใครที่คิดว่าสุขภาพไม่พร้อมนะครับอาจจะมีโรคประจำตัวหรือเป็นป่าที่ทำนะครับในป่าท่องไพรที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี้เลยถึงถ้าใครรู้สึก บางทีมันจะกัดหรือเปล่านี่แหละอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องนวด เท้านวดอะไรให้ก่อนนะครับหรือรองเท้าที่เราคุณไม่ได้ใส่ผ้าใบต่างๆเครียดหรือเปล่าดูหูเพราะว่าเราโบกสะบัดไปมาสบายใจไหมนะครับแต่อย่างนี้ก็ต เข้าไปใกล้รัศมีเขานะครับ เพราะเพื่อเขาสะกิดมองดูส่วนพืชป่าบางชนิดก็มีพิษเช่นกันนะครับถามนั้นๆนะครับว่าตรงนี้คืออะไร จุดนี้มีอะไร เราจะได้เช็คได้ว่าเพื่อนเรามาถึงหรือยังนะฮะจับคู่บัดดี้น้ำดื่มนะครับการเดินป่าเนี่ยน้ำดื่มเป็นสิ่งสำคัญเราจะใช้วิธีเดินก็ดื่มก่อนก็ได้นะครับดื่มไว้ก่อนเลยได้เลยนะครับเดินตามกันไปได้เลยคิดว่าไม่หลงแน่ครับตรงนี้เพราะว่าคนเยอะ
ก็มีลูก สาวสองคนลูกชายคนหนึ่งคนขับรถอีกคนหนึ่งพากันหลงป่าต้องเข้าไปตามเอาตัวออกมา
มองดูว่ามีรอยเท้าสัตว์ชนิดไหน ลองถาม
ครับท่านจินตนาการไปก่อนนะครับท่านครับ
เป็นจุดสตาร์ท
เป็นจุดสตาร์ทและจะให้เขาได้ตัดสินใจว่าท่านจะเดินไหม ว่าท่านจะเดินนะครับ หัวหน้าเก่าๆเดี๋ยววันที่26ก็จะกลับมานะครับ ข้างล่างเป็นร่องน้ำ ก็เลยให้เขา
ผมจะสอบถามนิดนึงนะครับมีโทรศัพท์มือถือนะครับที่เกิดเหตุอยู่นะครับสิ่งของมีค่าที่
ไม่หนาวไหม มองดูกล้องด้วยลอง
ให้เขา นะครับว่าเส้นทาง ต้องปีนป่าได้
โลแล้วก็ 2.7 กิโล เส้นทางที่คิดว่าจะเดินไปครั้งนี้ก็มี 2.7 กิโลที่เดินได้เหมือนกันแต่เข้าป่า ผมก็เลยให้เด็กเดินเนี่ยให้เดินง่ายๆตรงนี้ดีกว่าแล้วก็ ครับแล้วก็ที่หน้า 2 กิโลกว่า เดิน ดี
ว่าอะไรว่า
ได้จัดให้มี ศูนย์ปฏิบัติการบิน มาประจำอยู่ที่นี่นะครับ ก็
นี้เราต้องรักษาน้ำให้มากที่สุดเพราะพวกล่องกินทั้งปีตลอดทั้งปี
2 กิโลเดินไหม
ใครจะเดินไปก็ต้องคิดว่าเดินกลับเลยนะ
เดี๋ยวถ้าไม่ไหวมีรถกอล์ฟไปรอรับอีกฝั่งนะครับ
สุดท้ายจะมีรถ
กอล์ฟนี่กี่กิโลจากนี้ไป
2 กิโล
สักกิโลเดียวครับเพราะเราย้อนกลับมานี่ไม่ไกล
อ้าว
เดินเถอะ
มา
เดี๋ยวตงจะมา
เดี๋ยวไปครึ่งทางแล้วไปกลับ เขาเย7เขาเย2
ไปถ้ำพญานครที่ประจวบ
มีรอยอะไรเขาจะบอกว่านี่แม่น
โอ้แรกเลย
เพราะมันใกล้มวย
แสดงว่าผมแก่แล้วเนี่ย เห็นที่ไหนไม่ได้เก็บกลับบ้าน
ด้วยนะ
แบบนี้แม่ผมชอบ
ใช่ไหม
ชอบหมดทุกชุดสวยดีแม่ชอบ
อ่ะ
ยัง
ตอนกลับเดี๋ยวมีรถมารับไม่เป็นไร
เย็นมา2 ถังถ้าหมดนี้แล้วก็ทำใจนะ ไอ้นี่กลับมาหมด2 ถังมันยังไม่ตายอยู่แบบนี้
มาเดินนี่ใช่ไหม
อากาศดี ก็ อากาศใหญ่ดีเอาฝนอยู่นิดหน่อยทางประจันตคาม ซึ่งจะมีลักษณะเป็นป่าดงน้ำ ที่นี่ครบ6 ชนิดเลย
มันต้องมีไฮไลท์แน่ๆ มันต้องมีไฮไลท์ข้างบนแน่ๆเลยพี่
โอเคครับผม สวัสดีครับผม ท่านจะเห็นว่าเป็นตั้งแคมป์ฮะพักผ่อนแล้วก็เก็บอุปกรณ์ พวก ยางมะตอยอุปกรณ์ภาคสนาม คือบนนี้เนี่ยมีการใช้ประโยชน์จนป่าลูกนี้เป็นหญ้าคาทั้งป่าเลย นี่เป็นป่ารุ่นที่2นะครับที่อายุประมาณสัก20 ปี นะครับ ต้องการแสดงให้เห็นว่าธรรมชาติเนี่ยเขาจะเยียวยาตัวเองอยู่ตลอดเวลา พืชต่างๆปรากฏว่าหลังจากฐานอเมริกันไปเนี่ย คนจะมาเอาของเอาอะไรไป น่าจะให้คนรุ่นหลังได้ดูว่าการใช้ประโยชน์ตรงนี้มันเป็นเรื่องของ
หลงป่าซะแล้วมั้งเนี่ย
ในที่สุดทุ่งหญ้าทุ่งนี้จะกลายเป็นป่า แต่วันนี้เราเพื่อให้เกิด
แปะ เร็วๆมึงบอกมึงกลับไปปั๊ม เนี่ยนะขนาด
ตลอดทางเลย ตามทัน นี่มาห่างไกลกับพวกเราเยอะเลยเนี่ย เขามีวิชาตัวเบา
ตัวเบาเราไปลบบึบลบบึบ นี่ก็บอกจะหาเคล็ดอยู่นะ ตัวแรงเหรอ
สามเหนือสามเหนือเห็นท่าไม้ นะครับ ต้นไปไม่สน แต่ลูกเดียว ครับพอแตกไปก่อนก็เลยกดกันเอาไว้ ไม้พวกนี้ ภาษาไทยเขาเรียกไม้บุกเบิกไม้เบิกนำ เพื่อให้เป็น
มันจะไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย
ถึงรถ กอล์ฟนี่ก็ให้
โอ้ตับไม่ฟังเสียงใครเลย
อะไรมันจะเอาลงยาก อ๋อครับ สภาพมันเสื่อมโทรมลงอะไรอะไรเนี่ย
เดินนะ
เอาแบบธรรมชาติอย่างนี้ดีกว่า
แล้วก็
มานั่งข้างหน้าเดี๋ยวถ่ายรูป
รูปทำไมไม่ไปติด
โอเคครับ